เฮ้มสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights RE BIRTH ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงทีมไต่หอกันนะครับ วันนี้ผมได้รับ request จากทางบ้านมาเกี่ยวกับเรื่องของการไต่หอนะครับผมโดยใช้ทีมเวทเป็นหลักนั่นเองครับ คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการไต่หอเนี่ย มันเล่นได้หลากหลายรูปแบบเนาะแต่ว่าทางบ้านถามมาว่าทีมเวทเนี่ยต้องประกอบทีมยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ทีมคันไปมากกว่านั้น ตัวไหนเป็นตัวหัวใจหลักนะครับในการทำทีมเวททำของยังไงทำ speed แบบไหนมาดูกันนั่นเองนะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะอธิบายของคอนเซปต์หอก่อนนะครับช่วงนี้ผู้เล่นใหม่เยอะมากๆนะก็ open ทุกคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่ wankung นะฮะมีอะไรก็สอบถามได้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปแบบนี้ให้นั่นเองนะครับคือการไต่หอเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยในแต่ละด่านเนี่ยมันจะมี trick หรือ keyword ของการผ่านด่านอยู่ เช่นตัวอย่างของทีมที่ผมติดอยู่ก็คือ 183 ใช่ไหมมันก็จะมีตัวอย่างเจฟนะครับผมที่ตีการหมดสติแล้วก็มีเผาไหม้ดังนั้นเนี่ยการที่เราแบบสมมติเราปัญหาของเราเนี่ยติดเจฟอันนี้ยกเคสแล้วกันเนาะสมมติว่าเราติดเคสแบบ เจฟหนักมากคือตีมึนตีมึนกูอยู่นั่นแหละเราก็ต้องเอาตัวที่แก้ทางเจฟไปอย่างพวกอีวาหรือซีกไปเนี่ยเอามาแก้ทางเพื่อที่จะแบบทำให้ตัวของเจฟเนี่ยไม่ตีมึนนั่นเองนะครับผมอ่ะมันก็จะมีตัวละครเนี่ยที่แก้ทางกันนะครับประมาณนั้นละกันเนาะดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆติดด่านไหนเนี่ยเพื่อนๆต้องดูก่อนนะครับว่า pattern ของแต่ละด่านนั้นนะมันเป็นด่านมันเป็นแบบ monster อะไรยังไงบ้างนะครับประมาณนั้นละกันเนาะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงทีมเวทกันก่อนครับทีมเวทเนี่ยหัวใจหลักของทีมเวทเลยนะครับในการไต่หอก็คือตัวละครอย่างเมลคีนั่นเองครับเมลคีเนี่ยคือแกนหลักนะที่เหลือนี่คือองค์ประกอบนะฮะอย่างตัวละครอย่างเมลคีนะครับผมทำไมผมถึงมองว่ามันเป็นตัวของแกนหลักด้วยเพราะว่าเมลคีเนี่ยมันจะมีการแปะทวนกระแสเวทครับทวนกระแสเวทเนี่ยเป็นสถานะแดงที่ขี้โกงมากนะผมคือทวนกระแสเวทก็คือถ้าสมมติว่าเราตีศัตรูไปปั๊บเนี่ยแล้วศัตรูติดทวนกระแสเวทปั๊บเนี่ยตัวของศัตรูเนี่ยจะได้รับความเสียหายเท่ากับ 12% ของ HP สูงสุดของเป้าหมายนะครับผมแล้วก็ปริมาณความเสียหายเนี่ยจะไม่เกิน 90% ของ damage ผู้ร่ายนะครับผมอ่ะประมาณนั้นละกันเนาะแล้วก็เมื่อศัตรูนะครับผมตุยไปเนี่ยไอตัวของทวนกระแสเวทตรงนี้นะครับมันก็จะไปแปะสถานะตรงนี้ครับให้กับศัตรูนะครับสูงสุดถึง3ตัวเลยด้วยกันนะครับแล้วก็มีการแปะสถานะทวนกระแสเวทเนี่ยสูงสุดถึง7อันด้วยกันฮะเอาง่ายๆครับตีปั๊บติดทวนกระแสเวทติดทวนกระแสเวทเนี่ยก็เป็น feeling แบบ dot dot damage เนาะอ่ะพอติดทวนกระแสเวทเสร็จปั๊บถ้าศัตรูตัวใดตัวหนึ่งตายปั๊บเนี่ยไอตัวทวนกระแสเวทตรงนั้นนะก็จะถูกถ่ายโอนไปกับเพื่อนที่อยู่แบบที่แบบอยู่รอบๆมันนะครับถึงสูงสุดถึง3ตัวแล้วก็ไอทวนกระแสเวทเนี่ยสามารถแปะได้สูงสุดถึง7อันด้วยกันนะครับผมโอ้คือเยอะมากนะครับผมอ่ะคือเป็นสถานะที่ขี้โกงมากนะครับผมอ่ะทีนี้ตัวของเมลคีเนี่ยข้อดีของมันอ่ะไม่ใช่แค่ทวนกระแสเวทนะเพื่อนๆนะคือข้อดีของเมลคีเนี่ยมีการตีหมู่ด้วยจาก skill ที่1ของน้องนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูทุกตัวเลยนะครับผมแล้วก็ skill เนี้ยจะแรงตามค่าเวทนะครับถ้าในกรณีนะครับผมที่ เราทำ damage ไปปั๊บเนี่ยตัวของพันธมิตรสายเวททั้งหมดเลยเน้นย้ำว่าสายเวททั้งหมดเนี่ยจะได้รับโล่ป้องกันเนี่ย 40% ของ damage เวทของผู้ร่ายดังนั้นเนี่ยเมลคีเนี่ยยิ่งทำ ATK ได้สูงเนี่ยไอโล่ตรงนี้ก็จะหนาตามนั่นเองครับและที่สำคัญคือมันตีแล้วก็หมดสติได้ก็คือตีและ stun ได้ซึ่งอัตราการ stun เนี่ยคือ 55% ติดโคตรดีนะครับผมบอกเลยว่าติดดีมาก stun เนี่ย2 turn นั่นเองครับถ้า up skill นะครับผมก็พลัง damage เนี่ยพลังโจมตีก็จะเป็น 70% เนาะแล้วก็อัตราการหมดสติก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นละกันเนาะ ต่อไปครับผมนี่คือ skill ที่ 2 ของน้องไคลแม็กของน้องนะฮะก็คือเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผม2ครั้งครับซึ่งไอการโจมตีเนี่ยแรงตามค่าพลังเวทนะครับผมแล้วก็เมื่อเริ่มการต่อสู้ครับหากมีตัวของพันธมิตรนะครับผมสายเวท3คนขึ้นไปนะครับ3คนได้4คนได้5คนได้3คนขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นการแปะกระแสมีการแปะทวนกระแสเวทนะครับในการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยโอกาสติดนะ 50% ต่อเนื่อง2 turn เอาง่ายครับคือตีหมู่นะครับแล้วก็มีการแปะสถานะทวนกระแสเวทแต่มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ ตัวของทีมเรามีตัวเวท3คนขึ้นไปนั่นเองนะครับและที่สำคัญคือมันสามารถที่จะเป็นการลดปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับนะครับผมต่อเนื่อง3 turn ด้วยซึ่งไอ้ลดการฟื้นฟูเนี่ย 44% นะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะถ้าในกรณีที่ตัวของแบบ เมลคีเนี่ยเป็น C6 นะครับผมเมลคีเป็น C6 เนี่ยปริมาณความเสียหายของทวนกระแสเวทเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับจากตอนแรกเนี่ย 12% นะครับจะเปลี่ยนเป็น 15% แล้วก็จะเป็นการถ่ายโอนทวนกระแสเวทจะเปลี่ยนเป็น4คนนะครับตอนแรกเนี่ย3คนก็จะกลายเป็น4คนนะครับเอาจริงๆนะไม่จำเป็นต้อง C6 แล้วครับแค่ C0 ก็เก่งมากๆแล้วนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะสำหรับตัวของเมลคีนะครับ ทีนี้เมลคีนะครับมันก็จะมีตัวของแบบ passive ที่โกงมาก passive ของตัวน้องเองอ่ะให้ตัวน้องคนเดียวก็คือพรเนี่ยมันจะได้รับความเสียหายครั้งหนึ่งอ่ะไม่เกิน 25% ของ HP สูงสุดของมันนะครับไอตัวเนี้ยถ้าอัพ skill นะครับ skill passive ได้เนี่ยมันจะแบบเหมือนคล้ายว่าต้องตีน้องเนี่ย4ครั้งถึงตายนะแล้วก็ศัตรูทั้งหมดนะครับผมจะต้านทานผลลดลงนะครับผมก็คือเราจะมีการแปะสถานะติดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวของเมลคีถ้าเป็น C2 นะครับผม ศัตรู3คนนะครับผมเพิ่มผลอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์นะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับหากมีพันธมิตรสายเวท3คนขึ้นไปนะครับผมเมื่อการโจมตีทั้งหมดของตนเองทำงาน3ครั้งครับมอบทวนกระแสเวทอัตราติด 100% นะครับผมก็คือประมาณว่ามันก็จะมีโอกาสแปะสถานะทวนกระแสเวท 100% เลยนะครับผมก็คือติดชัวร์ปื้บๆนะฮะประมาณนั้นละกันเนาะถ้าเป็น C6 ครับไอทวนกระแสเวทเนี่ยก็จะแบบแรงขึ้นนะครับผมก็จากตอนแรกเนี่ย 12% ของเลือดก็จะกลายเป็น 15% ของเลือดและจากตอนแรกถ่ายโอนทวนกระแสเวทเนี่ย3คนกลายเป็น4คนนั่นเองครับเอาง่ายครับตัวนี้ผมว่าทำ C2 โอเคแล้วนะครับผมถ้าผมพยายามทำ C2 อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่มีน้องสักเท่าไหร่นะผสมไม่ได้ <laughs> ผสมไม่ได้นะครับผมทีนี้ตัวของเมลคีนะครับก็ผมเล่นเป็นฟิล damage speed นะครับผมก็จะใส่เป็น ATK นะครับATK speed อย่างนี้นะครับผมก็เน้น ATK เลยนะครับแบบบ้าๆนะครับผมแล้วก็ ATK แล้วก็ speed นะครับประมาณนี้ ATK เป็นฟิลเซตเนี่ยผมไม่สนเลยนะผมสนแค่ออฟหลักกับออฟรองนะผมเซตไว้ก่อนนะอันนี้ก็จะเป็น ความเร็วนะครับแล้วผลเข้าเป้าแล้วก็มี ATK นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความเร็วนะครับผมแล้วก็จะเป็นแบบถึกๆหน่อยแต่ยังไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเป็นเมลคีผมเซตแนะนำเป็นเซตหมอผีนะเพราะว่าถ้าใส่ครบเซตหมอผีครบเนี่ยมันจะได้การแบบผลเข้าเป้าเพิ่มขึ้นด้วยทำให้เราแปะสถานะเนี่ยหรือแปะค่า CC ต่างๆเนี่ยติดง่ายขึ้นนะครับไม่ใช่ผลเข้าเป้าดิอัตราการใช้ผลนะครับผมก็คือตรงนี้ ตัวไหนก็ตามครับที่มีการแปะสถานะนะครับผมหรือค่าต่างๆเนี่ยแนะนำให้ใส่เป็นเซตหมอผีนะครับผมเซตหมอผีคือเซตนี้ถ้าใส่ครบหมอผีครบ4เซตนะครับมันจะได้ในเรื่องของอัตราปรับใช้ผลก็คือมันมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติดของ skill เราเยอะขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนั้นละกันเนาะ อันนี้คือของมิลคีนะครับมิลคีก็เน้น ATK แล้วก็ speed นะครับเป็นตัวแบก speed ให้เพื่อนเนาะผลจริงๆผลเข้าเป้าต้องเยอะกว่านี้นะครับทุกคนเพราะว่าตัวของหอคอยมันมีต้านนะครับแต่ของผมเนี่ยผมไม่ค่อยของมันไม่ค่อยมีก็ใส่ตามมีตามเกิดไปก่อนละกันเนาะ ต่อไปนะครับผมทีนี้เรารู้อยู่ครับว่าไอตัวของมิลคีเนี่ยมันจะต้องอาศัยในเรื่องของแบบ damage นะครับผมมันต้องใส่แบบอาศัยตัวเวท3ตัวซึ่งตัวเวท3ตัวเพื่อนๆจะเป็นใครก็ได้เน้นย้ำว่าใครก็ได้นะครับผม ขอแค่เป็นเวทคือจบ เราพูดถึงการตัวที่หาของง่ายๆแล้วกันนะก็คือยูชินยูชินเนี่ยมันเป็นตัวละคร4ดาวพื้นแบบพื้นส้มที่หาง่ายมากและที่สำคัญคือยูชินเป็นตัวป่วนที่ดีเยี่ยมนะครับยูชินนะครับผมจะมีการตีศัตรูเป้าเดี่ยวเนี่ยแล้วก็แปะติดอัมพาตได้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะเป็นการตีหมู่นะครับผมแล้วก็มีการอัมพาต2 turn นะครับแล้วก็ ลดปริมาณการฟื้นฟูลงด้วยนะครับผมตัวของยูชินเนี่ยดีมากนะครับผมและที่สำคัญตัวของยูชินนะครับมีการเพิ่มผลเข้าเป้านะครับ 28% ให้กับเพื่อนทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราแปะสถานะเนี่ยติดง่ายมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยตัวยูชินเนี่ยเป็นตัวที่ผมมองว่าสำคัญมากๆถ้ามีได้ก็จะดีโคตรๆนะครับผมยูชินเนาะ การใส่ของของยูชินนะครับอันนี้แล้วแต่การใส่เลยของผมก็จะใส่เป็น HP แล้วก็ออฟลอง speed นะครับอันนี้เป็นผลเข้าเป้าแล้วก็ออฟลอง speed ครับแล้วก็จะเป็น ATK จริงๆมันต้องเป็นฟิลถึกนะทุกคนนะแต่ของผมไม่มีก็ใส่เป็นแบบนี้นะครับฟิลถึกๆหน่อยแล้วก็เป็น speed นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเฟสของยูชินนะครับผมอันนี้ก็ใส่เป็นเซตหมอผีนะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลเข้าเป้าเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ปรับอัตราการใช้ผลนั่นเองนะครับยูชินประมาณนี้เนาะ ต่อไปอีก2ตัวอันนี้แนะนำมุมมองส่วนตัวแล้วกันนะครับผมมองว่าตัวตอนเนี้ยที่เราหากันได้ไม่ยากมากก็คือตัวของยอนฮีแต่ยอนฮีปัจจุบันว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมเพราะว่า skill มันไม่เต็ม damage มันไม่ถึงนะครับตัวของยอนฮีมีข้อดีคือมันเป็นการตีหมู่นะครับและที่สำคัญคือมันทำ damage ได้รุนแรงด้วยนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าโอเคนะครับยอนฮีนะฮะแล้วก็ จะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับที่เป็นเวทนะครับเราติ๊กแบบนี้เลยเป็นเวทเป็นเวทติ๊กมาเลยครับผมเป็นเวทแต่ว่าถ้าผมมองนะถ้าแบบในการไต่หอแล้วโอเคจริงๆผมมองว่าเป็นตัวของเบริก้าจะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวของเบริก้าเนี่ยข้อดีของน้องหลักๆเลยก็คือตัวของเบริก้าเนี่ยมันมี skill หนึ่งเวลาเป็น skill พื้นฐานเวลาตัวของเบริก้าตี skill พื้นฐานเนี่ยมันจะเป็นการลด cooldown ลงถึง9วินะครับทำให้เราเพื่อนเราเนี่ยสามารถ spam skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เบริก้ามีการตีหมู่นะครับแล้วก็ติดเผาไหม้ได้ด้วยนะครับมีการตีหมู่นะครับทำให้เวทเบาบางด้วยครับทำให้เราทำ damage เวทได้แรงขึ้นเนาะตัวของเบริก้าเนี่ยจริงๆถ้าเป็นผมมองนะผมว่าใส่เซตถึกก็ได้ใส่เซต damage ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนั่นเองแต่ผมจะเดบิวต์เป็นเซตถึกนะเพราะว่าตัวของเบริก้ามันตายเร็วเกินไปหน่อยนะผมไม่ค่อยชอบนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะเบริก้านะครับอันนี้ก็ผมใส่เซตมั่วๆไปก่อนนะครับปัจจุบันผมไม่ค่อยได้ไต่หอสักเท่าไหร่เพื่อนๆก็เน้นไปทางแบบนี้นะครับผม ต่อไปครับผมก็คือวานิซ่าครับวานิซ่าก็เน้นไปทางป้องกันครับ เน้นไปทางแบบถึกๆได้นะครับหรือจะ fuse damage ก็ได้แต่วานิซ่าเนี่ยผมยำ speed นะครับผมเอาไปไต่ arena อย่างเงี้ยผมเล่น content เยอะนะครับวานิซ่าผมก็เลยเล่นเป็นแบบยำ speed หน่อยนั่นเองครับตำแหน่งของวานิซ่าเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่ใช้ยอนฮีก็ได้หรือใช้แบบใครก็ได้นั่นเองนะครับผม ก็แล้วแต่เลยนั่นเองนะครับ <coughs> อันนี้เป็น keyword ที่ผมมองว่าไต่หอดีมากเลยนะจริงๆแบบ4ตัวละครข้างหลังเนี่ยไต่หอดีมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งครับผมที่ผมมองว่าดีนะครับดีจริงๆก็คือตัวของลูซี่ลูซี่เนี่ยมันจะมี skill หนึ่งนะครับผมที่จะเป็นการนะครับลด cooldown นะครับผมของตัวพันธมิตรแถวหลังนะครับผมสายเวทนะครับ15วิทำให้เราสามารถ spam skill ได้ถี่ขึ้นนั่นเองครับลูซี่เนี่ยมีข้อดีหลายประการนะครับทั้งล้างสถานะได้เพิ่ม def ได้ heal ได้นะครับแล้วลด cooldown ได้ด้วยนะครับและอีกทั้งลูซี่ทำของง่ายด้วยก็เน้นในเรื่องของแบบ พลังป้องกันนะครับผมเยอะๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะ ทำของง่ายทำของง่ายนะครับ อันนี้ผมลองเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทุกคนว่ามันเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะแต่ว่าทีมนี้มันไม่ผ่านหรอกนะครับมันติดอยู่สักพักหนึ่งเลยอ่ะ มันต้อง CC ให้ติดนะครับ นี่เปิดมาก็เมลคีก่อนครับเมลคี stun ไปครับแบบนี้เห็นไหมถ้า CC ติดก็สบายครับถ้า CC ไม่ติดก็ทางไกลทางมันนะเพื่อนๆ นี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็แปะโควิดเลยครับ มาปั๊บแปะโควิดเลย เนี่ยโควิดมันก็จะเป็นแบบรูปแบบหมุนทวนกระแสเวทประมาณเนี้ยหมุนแบบพายุหมุนอะไรประมาณเนี้ย โอ้อันนี้แช่แข็งไปนะครับผมอันนี้ฮิวก็ได้เดี๋ยวเรา CC ไปก่อนนะครับเราค่อยฮิว ตีซีแบบนี้ครับเห็นตัวเลขขาวๆไหมที่มันเกิดขึ้นนะครับนั่นแหละครับคือตัวเลขของ ไอตัวของโควิดนะครับ นี่ฮิวขึ้นมา แล้วก็ใช้วานิซ่าซัดครับ อันนี้เราใช้วานิซ่าซัดเบริก้าเลยให้มันตี skill หนึ่งพอแล้วครับไม่ต้องยัด damage มันมาก โอเคเนี่ยจบแล้วครับเป็นไง easy ปะแล้วเราก็รอ cooldown นะครับผม อันนี้ stun ไปครับ นี่ stun ไป แล้วก็ถ้าโควิดมาแล้วก็แปะโควิดนะครับ อันนี้ไม่ติดอันนี้โควิดมาไม่ทันนะครับแล้วก็ ม้าป่าทมินไปก่อน โอเคไปซะครับเอามาพาดไปแล้วก็แปะโควิดต่อครับ แปะโควิดก่อนเลยครับผม สถานะที่สำคัญที่สุดคือโควิดนะครับในการเล่นของทีมนี้นะครับผมประมาณนั้น แล้วก็แปะอันนี้ไปครับผม เอามาพาดไปครับตัวเลขขาวๆแบบนี้ครับเห็นไหมเวลาเพื่อนตายปั๊บมันติดสถานะไปด้วยครับทุกคน อันนี้ผมล้างสถานะก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยผมมองนะฮะ แล้วก็วานิซ่าเป่าครับ วานิซ่าเป่าอันนี้จะฮิวก่อนก็ได้ครับ โอเคอันนี้วาเลซ่าผมเป่าไปก่อนนะโอเคนี่เห็นไหมมันติดทวนกระแสเวทประมาณนี้ครับ แล้วก็ฮิวขึ้นมา สดชื่นนะครับถ้าไม่ฮิวนี่บอกเลยว่ามองเท่งแน่นอนนะครับผมตี อันนี้ไม่ต้องกด skill นะครับรอไปกดด่านหน้านะครับผม อันนี้ก็ stun แล้วก็โควิดเหมือนเดิมครับ ถ้า stun ติดหลายตัวก็ดี โอ้โหโดนเจฟสวนนะครับผมอันนี้ก็จะเจ็บๆหน่อย โอเค เอสฟันครับ โอเคแล้วก็แปะทวนกระแสเวทครับต้องให้ได้แปะทวนกระแสเวทก่อนนะครับผมแล้วมิลคีจะตายก็เรื่องของมึง <laughs> ขอแปะทวนกระแสเวทให้ได้ก่อนแล้วมิลคีก็มองตามที่เราพูดไปปุ๊บพูดปั๊บมองปุ๊บนะฮะอันนี้ติดนี่เห็นไหมเนี่ยดาบสุดท้ายที่ผมไม่ผ่านเพราะแบบนี้แหละ <laughs> มันโดนสไปซัดดอกเอาดินี่ประมาณนี้ครับผมก็เรียกว่าหนักหน่วงครับเห็นปะประมาณนี้ จริงๆถ้าเมื่อกี้เราติดเจฟเนี่ยคือสบายแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันจะไม่ได้โดนอะไรมากมายไงก็เลี่ยงครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับนี่คือการเล่นทีมโควิดเลยนะหรือทีมเวทเล่นง่ายมากทุกคนถ้า CC ติดทุกอย่าง easy ทุกอย่างสบายมากนะผมแต่ถ้า CC ไม่ติดก็แยกย้าย <laughs> เรียกว่าแยกย้ายให้ไวเลยนั่นเองนะผมประมาณนั้นละกันเนาะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับสำหรับทีมหอคอยแล้วก็เป็นทีมเวทนั่นเองนะครับ